ซ่อมรถภาษาอะไรไม่ทันออกจากอู่ก็พังอีกแล้ว
ขอโทษครับเดี๋ยวผมดูให้ใหม่นะครับพี่
ซ่อมอย่างนี้ถึงว่าที่อู่ไม่มีคน
ที่อู่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยครับพ่อ
การหยิบน้ำมันเครื่องให้พ่อหน่อย
แป๊บหนึ่งพ่อผมเล่นเกมอยู่เนี่ยจะตายแล้ว อะไรวะเนี่ยแพ้อีกแล้ว พ่อเมื่อกี้ให้ผมหยิบอะไรนะ
ไม่ต้องแล้วมัวรอแกไม่ต้องทำงานพอดี การวันนี้พ่อจะสอนแกซ่อมรถนะ
ไม่เอาอ่ะพ่อผมไม่อยากทำ
การ จะไปไหนอีกอ่ะ
ไปหาไอ้ป๊อตอ่ะพ่อ
ทำไมเอาแต่เที่ยวเล่นไม่มาช่วยพ่อมั้งเนี่ย
ก็อยากช่วยแต่ผมนัดเพื่อนไว้แล้วอ่ะ
ยังไงร้านก็เป็นของแกถ้าแกไม่รู้เรื่องงานเลยจะทำยังไง
ผมก็เรียนช่างตามที่พ่อบอกแล้วไงรอผมเรียนจบก่อนดิค่อยหัดทำก็ได้
ถ้าไม่เริ่มตอนนี้แล้วแกจะดูแลกิจการยังไง
พ่อก็ดูไปก่อนดิผมยังเรียนไม่จบเลย ผมไปก่อนนะพ่อสายแล้ว พ่อเป็นอะไรเปล่าทำไมหน้าดูเครียดๆอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
เฮ้ยนบ
ครับพี่
พ่อแกเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นหน้าแกดูเครียดๆอ่ะ มีอะไรก็พูดมาเถอะ
คือตอนนี้เฮียเขาเครียดอะพี่
เครียดเหรอ พ่อเนี่ยนะเครียด แกจะเครียดเรื่องอะไรอ่ะ
แกบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าอะพี่เพราะมีอูใหญ่มาเปิดข้างๆอะพี่ เอาจริงผมก็เป็นห่วงแกนะพี่แกอายุมากแล้วอะน่าจะมีคนมาช่วยอะ
พ่อคงไม่ได้เครียดขนาดนั้นหรอกมั้ง บอสชวนเข้าเกมอีกอะ จะรออะไรอะครับเข้าเกมดิ โหพ่อลงมาอู่ตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย พ่อ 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 พ่อเป็นไรอ่ะ พ่อ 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 หมอครับ พ่อผมเป็นไงบ้างครับ
คนไข้มีความดันสูงและมีภาวะโรคหัวใจ ดีนะคะที่มาส่งโรงพยาบาลทัน ไม่งั้นอาการของคนไข้คงจะแย่กว่านี้ แต่หลังจากนี้ให้คนไข้ระวังมากขึ้นนะคะ งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
คือตอนนี้เฮียเขาเครียดอะพี่
เครียดเหรอ พ่อเนี่ยนะเครียด แกจะเครียดเรื่องอะไรอ่ะ
แกบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าอะพี่ เพราะมีอู่ใหญ่มาเปิดข้างๆอะพี่ เอาจริงผมก็เป็นห่วงแกนะพี่ แกอายุมากแล้วอะน่าจะมีคนมาช่วยอะ อ้าวพี่การ
เออ ว่าไงนบ
เฮียแกเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีขึ้นแล้วแหละ แต่หมออยากให้พักสักหน่อย
ครับพี่
เออนบ พี่ขอช่วยอะไรอย่างดิ
ช่วยอะไรอะพี่
ช่วยสอนพี่ซ่อมรถหน่อย
ที่จริงอ่ะน้ำมันเครื่องอ่ะเราดูตามสเปคตรงนี้ได้นะพี่ แต่ตัวนี้เป็นรถเก่าไงพี่ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้มันเป็นรถเก่าไงพี่
โอเค
นั่นแหละพี่
ซ่อมรถภาษาอะไร ไม่ทันออกจากอู่ก็พังอีกแล้ว
ขอโทษครับ เดี๋ยวผมดูให้ใหม่นะครับพี่
ซ่อมอย่างนี้ถึงว่าที่อู่ไม่มีคน
อันนี้ซ่อมไงวะ
พี่การ
อะไรวะ
บัญชีอู่อ่ะพี่อ่ะต้องเป็นคนทำนะ ผมมันไม่ค่อยรู้เรื่องบัญชีเท่าไหร่ปกติเฮียเขาทำตลอดอ่ะ
อะไรวะเนี่ย งงว่ะ วันนี้ไม่มีลูกค้าอีกแล้วใช่ไหม ปิดร้านเร็วหน่อยก็ได้ ค่อยๆนั่งนะครับพ่อ
ที่อู่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยครับพ่อ นบ วันนี้มีลูกค้าไหมวะ
ไม่มีเลยพี่ไออูใหญ่กันหมดแล้วพี่
การวันนี้พ่อจะสอนแกซ่อมรถนะ
ไม่เอาอ่ะพ่อ ผมไม่อยากทำ อู่ซ่อมรถที่พ่อสร้างมากับมือ ต้องมาพังลงเพราะเราไม่คิดที่จะช่วยเหรอเนี่ย พ่อครับ
ว่าไงการ
พ่อช่วยสอนงานให้ผมได้ไหมครับ ให้ผมได้เรียนรู้ทุกอย่าง ทั้งงานซ่อม งานบัญชี แล้วผมจะทำให้อู่ของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ครับ นี่เบอร์14นะพ่อ
ดูเนี่ยกุญแจทุกตัวเนี่ยที่ซ่อมรถ แจเลื่อนกุญแจล็อกรีมันอยู่นี่หมดเลย ลงไปเลยลงไปใต้รถอะ
ตรงนี้เลยเหรอพ่อ ได้ไหมครับ เหยียบ ผมเปิดน้ำมัน ไหนทำไงพ่อ
นี่ไงทำอย่างนี้อย่างนี้เราเขียนอย่างนี้ ไม่ใช่เอาตัวนี้มาเขียนตรงนี้
อ๋อโอเคครับพ่อ
เป็นไงน้ำมันเครื่องรั่วไหมเนี่ย
ผมเช็คแล้วน้ำมันเครื่องไม่รั่วครับพ่อ
ขอโทษนะคะ ช่วยดูรถให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าเครื่องมันชอบติดติดดับดับๆอะค่ะ
ได้ครับ
ติดแล้วค่ะ
พี่การลูกค้ามี3 คันนะพี่
เดี๋ยวนบเช็คก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปดูอีกที
ได้พี่ เฮียเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหม
ลูกค้าก็กลับมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าไม่เท่าเมื่อก่อน
เดี๋ยวมันก็คงกลับมาดีแล้วล่ะ นบ แกอยู่กับฉันมานาน ยังไงก็ฝากกันมันด้วย
ไม่ต้องห่วงครับเฮียตอนนี้พี่กันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับจริงจังกับการทำงานมากครับ
ไอ้นบ ฉันน่ะภูมิใจในตัวลูกฉันมากเลยนะ
ลูกค้ากลับมาเยอะแล้วพ่อต้องดีใจแน่ๆเลย พ่อ ทำไมบ้านเงียบจัง พ่อ ทำไมมันนอนมืดๆเนี่ย พ่อ ไปกินข้าวได้แล้ว ทำไมขี้เศร้าอย่างนี้เนี่ยพ่อไปกินข้าวได้แล้ว พ่อ พ่อเป็นไรอ่ะพ่อ พ่อ พ่อครับ พ่อไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงผมจะทำตามสิ่งที่พ่อหวังให้สำเร็จ แล้วผมจะทำให้ร้านเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ ถึงผมจะประสบความสำเร็จขนาดนี้ แต่กลับไม่ได้รู้สึกถึงความสุขของมันมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าพ่อไม่ได้มาเห็นมันแล้ว ถ้าผมคิดได้เร็วกว่านี้ พ่ออาจจะไม่ต้องจากไปเร็วขนาดนี้ก็ได้ พ่ออาจจะยังอยู่กับผม หรืออย่างน้อยก็ยังอยู่ทันที่จะได้เห็นผมประสบความสำเร็จ อยากให้เรื่องราวของผมเป็นบทเรียนให้กับทุกคนว่า ถ้ามีโอกาสที่จะทำก็ควรรีบทำให้มันสำเร็จ เพราะวันที่เราทำสำเร็จและมีพร้อมทุกอย่างแล้ว เราอาจไม่มีโอกาสได้ตอบแทนท่านอีกแล้วก็ได้
การวันนี้พ่อจะสอนแกซ่อมรถนะ
ไม่เอาอ่ะพ่อ ผมไม่อยากทำ พ่อ
ซ่อมรถภาษาอะไร ไม่ทันออกจากอู่ก็พังอีกแล้ว
พี่กันลูกค้ามาเต็มร้านเลยพี่
ขอบใจมากนะเว้ยนบที่ช่วยพี่จนเราสามารถเปิดสาขาใหม่ได้อะ
ก็เฮียเขาฝากผมไว้อะพี่
ไปหาลูกค้ากัน
ไปพี่